ลึกๆค่ะเนื้อที่มันมีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ เข้าไปเลยค่ะด้านในเข้าไปเลยค่ะด้านในสุดๆเข้าไปได้นะคะ เข้าไปได้นะคะ เพราะว่าหมอลำเพิ่นมาเพิ่นจะมา
น้องน้ององอิงมาบ่ายสองนะครับ
เวทีมันจะไปจัดตรงนู้นค่ะรถมันจะตรงนู้นอยู่ตรง เลยซาเล้งไปนั่นแหละค่ะเลยเลยรถคันนั้นไปนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ เพราะว่าคนมันเยอะคนมันเยอะมากนะคะ วันนี้ขอความร่วมมือกันทุกคนนะคะ ขยับเอากันได้นะคะ คุณขอขอบคุณทุกคนนะคะ แม่ค้าแม่ขายก็เข้าไปได้ทุกคนนะคะ เราไม่ได้เก็บค่าที่ค่าทาง ทุกคนขอความร่วมมือหน่อยนะคะ
ถวายครับ
อ๋อลำถวาย
มาขอพร้อมถวายน้ำนะครับ
คุณคุณพ่อเดินทางมาเป็นเทื่อแรกบ่คะ
ท่านใดอีก อ่าเพื่อแรกครับแต่ว่าผมไปฝันเห็นเป็นตลอด
โอ้ยคุณพ่อสิให้นะคะท่านผู้ชมเนาะตื่นตันใจนะคะ ที่ได้เดินทางมาหาเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ฝันเพิ่นไปหาตลอดเลยในมา วันเห็นคุณแม่เพิ่นไปหาครับเพิ่นบอกให้มาหาเพิ่นก็เลยได้มาแม่น
โอ้ก็คือที่ว่าฝันนี่แม่เพิ่นไปหาให้มาหา คุณพ่อก็เลยก็เลยได้เดินทางมา
แต่ว่าผมก็ได้ส่วนมากครับความเชื่อเนาะ
ค่ะ
ผมก็ได้เลขฮานอยอยู่เลี่ยนๆกันมาสี่เทื่อห้าเทื่อแล้วนะครับ
โอ้ติดต่อกันเลย
ติดต่อกันเลยเลขไทยผมบ่ค่อยเน้นครับเน้นฮานอยนะเรียนฮานอยกับเลขลาว
อืมเน้นต่างประเทศนะคะท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าเมื่อกี้นี่ผมมาจับอยู่นี่เมื่อกี้ก็ได้สองสองสี่
สองสองสี่ลาวฮานอยวันนี้
ครับสองสองสี่ครับแมนครับ
ครับลาวฮานอยวันนี้ครับ
ลาวฮานอยส่วนใหญ่
สองสองสี่ครับ
แต่ว่าคัน
อยู่ในช่อง
ผมมาขอเพิ่นนี่ผมอยากได้ที่นะครับสามสิบห้าล้านนะครับเพิ่นสิขายให้สามสิบห้าล้านอยากได้ที่
ห้าล้าน
นะครับภายในสามเดือนเนี่ยถ้าผมได้ที่แปลงนี้โอเคผมก็สิเอายิ่งใหญ่อลังการให้นะประมาณนี้
ปาดนะคะ
มาขอเพิ่น
มาขอทีก็ได้ตัวเลขนำเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ
นะคะ
สองสองสี่
สองสองสี่นะคะ จับให้นะคะท่านผู้ชมเนาะจับเลขในไหนะคะ
ฮานอยลาววันนี้ครับ
อันนี้เนาะแล้วแต่บุญไขมันเนาะ
ได้สองสองสี่ มาขอทีสามสิบห้าล้าน
นะครับ นะผมมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่อีสานแล้วแต่สิไปเนาะนะครับอ่าบุญไผบุญมั่นเนาะนะครับอยู่กับความเชื่อกับคุณแม่เพิ่นก็ถือว่าผมเห็นฝันเห็นเห็นเพิ่นตลอดนะครับเพิ่นจะไปหาอยู่ตลอดอยู่ซี่ล่ะนะครับแต่ว่าผมเป็นคนอำนาจเจริญ
ได้โศกนำนะคะท่านผู้ชม ค่ะ
คือล่ำงามครับคือเป็นหมอลำบ่ครับ
กะ กะบ่เคยเป็นหมอลำครับบ่เคยเป็นหมอลำ
เดินเข้ามานะคะ
นะครับ
ของไหว้ตรงนี้ก็มีนะคะเดินเข้ามา
สเต็ปเท่าดีนะคะ
ครับขอบคุณ
<laughs> ส
เลยจ้ะ
ครับ
เราจะจัดให้
เต็ปเท่าดี
ครับขอบคุณครับ
ด้านซ้ายมือนะคะ เดินเข้ามานะคะอ่ะเดินเข้ามานะคะน้ำพวงมาลัยน้ำแดงน้ำเปล่าวางตรงนี้ได้นะคะ
ครับ ก็เคยร้องเพลงกับม่วนๆนี่ล่ะครับบ่เคยขึ้นเวทีใหญ่หรอกนะครับ
เดินเข้ามาเลยจ้ะด้านนู้นก็ได้ด้านขวาก็ได้นะคะ
กับม่วนๆบ้านเฮาเนาะ นะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะ
อาจุดบริการมีทุกที่นะคะเอาได้นะคะ
มื้อนี้ขอให้ทุกท่าน จงพบแต่คนดีคนจริงใจคนทำงานคนซื่อสัตย์มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือจ่ายเหลือทำบุญไปตลอดกาลนานเทิน
หนึ่งชุดสองชุดบอกได้นะ เฮงเฮงรวยปังปังจ้า
สาธุนะคะ
สา
ขอบคุณคุณพ่อนำนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
เฮงๆรวยๆทุกคนครับ
สำหรับแนวทางนะคะ คุณก็คือ
สองสองสี่ครับ
สี่
สองสองสี่
ครับผมอันนี้บ่ได้บอกหวยด้วยครับนั่นสองสองสี่บ่ได้บอกหวยนะครับเด้อ
แบ่งปัน
นะครับบุญไผบุญมั่นเนาะ
อ่านะคะ
โอเคโอเค
แล้วแต่ส่งไปส่งมันนะคะท่านผู้ชมนะแอมมี่กับติดตามก็เป็นแนวทางนะคะ
ครับครับ ครับ
ก็คือคุณพ่อเป็นคนร้อยเอ็ดนะคะ ฝันเห็นเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานมาเข้าฝัน
ครับ
เดินทางมาจาก
มาหลายเทื่อต่อหลายที่
ใช่ครับ
บอกให้มาหา
แม่นครับ
บอกให้
ทุกคืนทุกคืนเพิ่นสิไปหาอยู่ตลอดหาอยู่ตลอดจังซี่ล่ะ
หาศรีอีสานอยู่ที่จังหวัด
ประมาณนั้น
ค่ะ
มาขอที
ทั้งทั้งผมนี่บ่เคยมาหานี่เทื่อ
วางตรงนี้ได้นะแม่
มาเป็นเทื่อแรกบ่ค่ะ
เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
เอาเริ่มมาแล้วค่ะ
ฝันเกี่ยวกับเพิ่นอยู่ตลอดนะนะ
ด้านซ้ายมือนะคะ ลอตเตอรี่
เพิ่นมีแต่บอกให้มาหาเนาะค่ะเนาะ
มีแต่บอกให้มาหาก็เลยมาล่ำขอเพิ่นนะครับมาล่ำขอเพิ่นก็เลยเออถ้าโอเคจังซั่นจังซี่ก็ ขณะที่แปลงนี้กับผมก็สิมาเฮ็ดแบบยิ่งใหญ่อลังการให้เพิ่นอยู่
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะเมื่อเมื่อกี้ก็เว่าไปน้ำตาไหลไปเป็นยังไงคะความรู้สึก
จริงๆผมบ่ได้บ่ได้เป็นแบบนี้เด้
ว่า
บ่เคยเต้นบ่คะ
เป็นเองมัน
เป็นเอง
คนคิด
มาเองเลย
เป็นเอง
โอ้มาเอง
ผมจะเป็นคนเข้มแข็งผมจะบ่เป็นแบบนี้
ว่า
นะฮะฟ้อนจังซี่ผมก็บ่มาฟ้อนให้พี่น้องเบิ่งเด้อผมบ่ผมบ่ถนัดเด้อ
อ่อนงามงามค่ะ
ก่อนงามค่ะจะเต็มเท้าดีแห้งค่ะ
เอวก็งาม
ครับ
อ่อน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณหลาย ๆ จ้า
คุณละ
สองสองสี่เนาะเมื่อกี้เนาะสองสองสี่เนาะ
โชคดีคุณละแต่เฮาจะไม่ได้พอกันสีอยู่ดอกเวทีใหญ่มาลงโหลด
จ้า
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ขออนุญาตนะคะ
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้จับปิงปอง
จับแล้วครับในสองสองสี่
ได้สองสองสี่จับปิงปองได้สองสองสี่ ส่วนมากก็สิเป็นฮานอยลาวเนาะค่ะเนาะหวยไทยบ่ค่อยได้ซื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ
แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเอ่อเชิญไปล่ำให้ได้อยู่บ่ได้คิดค่าตัว
อืมบ่คิดค่าตัว
ล่ำให้ร้องให้ฟ้อนให้
เออ
บ่ได้คิดค่าตัว
ค่ะ
แม่คนดัง TikTok
อีหยังก็
คนดัง TikTok
บ่ฮู้จ้ะ
ผมก็คุณคุณนาอยู่
คุณคุณนาอยู่บ่ คนดังจาก TikTok บ่ค่ะ
อยู่ TikTok หลายอยู่
โอ้ยโอ้ยบ่น้องบาดว่า
แต่ว่าผมเฮ็ด TikTok เป็นผมบ่ถนัดด้านนี้มีแต่พี่น้องเอาไปเฮ็ดเอา
เออ
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์เอาไปเฮ็ดได้ครับบ่เป็นหยัง
ค่ะ อ๋อคนดังใน TikTok
ด้านซ้ายมือวาง
เดินทางมาที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไอ้พวงมาลัยแขวนใส่ตรงแม่ก็ได้นะคะ
จับปิงปองตรงนี้นะคะได้สองสองสี่นะคะ
ใส่ตรงรูปแม่ฮันนี่ได้นะคะ พี่ดาวเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะกิจการรุ่งเรืองขอให้มั่งคั่งร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ
อาจจะตื้นตันใจนะคะท่านผู้ชม
พ่อแกจับได้ตัวไหน
วางได้
สองสองสี่จ้ะ
คุณพ่อแกจับได้สองสองสี่
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาพอกันอีกแล้ว
พี่มณี channel
ค่ะ มาหลายมือแล้วบ่เห็นจักเถื่อ
โอ้ยหนูเพิ่งมา
บ่
เมียนเพราะว่าไอ้หนูติดงานล่ำติดงานล่ำแล้วมันก็บ่มีเวลาได้มา ก็เลยมาแบบมือจะโจจังสี่เอาเลย
โอ้สวัสดีจ้าอ้ายสวัสดีจ้า ค่ะพี่ จ้า พี่เฮงรุ่งเรืองนะคะ มาพอกันอยู่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ
วันนี้ใจตรงกันนะครับยูทูบเบอร์
ค่ะ
ทุกทุกสายทุกกลุ่มทุกจังหวัด
ค่ะ
ก็มารวมตัวกันที่นี่นะครับ
ค่ะ เราไปรวมเราไปรวมตัวกันแล้วที่กรุงเทพมหานครเนาะ
ครับไป
ครั้งหนึ่งเอามารวมตัวกันที่ศาลแม่ฮันนี่อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่คือทีมงานของเรานะครับ
ค่ะ มีบัตรพร้อมจ้ะทีมงานไม่ได้พ้อกันหลายปีแล้วนะไอ้
แม่น
จ้า
ไม่ได้พ้อกันหลายปีแล้วสวยขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ สวยขึ้นปะค่ะโอ้ขอบคุณหลายๆจ้า
ร่ำรวยขึ้นร่ำร่ำรวยขึ้น
จ้าล่ำซ้ำขึ้นสาธุขอให้ได้ขอให้รวยนะคะ
<laughs> ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะครับเนาะ
จ้า
ค่ะ
ค่ะหลังจากนะคะคุณคุณพี่นะคะที่
ระวังแต่ว่าไม่ต้องห่วง เด้อเพราะว่าลงไปแล้วรองเท้ามันจะหายคนมันเยอะแม่เพราะว่าคนมันเยอะ
อ่า เดินทางนะคะมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะท่านผู้ชมนะคะก็
ลงไปแล้วมันไม่มีรองเท้ามันหาหลายคู่แล้ว
แม่นะคะไปเข้าฝันบอกตลอดนะคะ ไปเข้าฝันไป
ขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อมาขอพรจากแม่
เอ่อ ไปเข้าฝันแล้วก็บอกนะคะตลอดก็เลยน้ำตาซึมนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ขอปังๆโชคลาภก้อนใหญ่ๆไปจงไปบ้าน
น้ำตาก็ไหลนะคะมาที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
เป็นทองจะได้เป็นให้ขอขอบคุณหลายๆด้วยแม่เด้อขอบคุณหลายๆนะคะ
ก็มารำให้แม่ดูนะคะ ส่วนตัวเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะก็ได้จับปิงปองนะคะให้สองสองสี่นะคะสองสองสี่เด้อนะคะเป็นเลขเบิ้ลข้างหน้านะคะ ค่ะก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ กับ คุณพี่นะคะที่ดังใน TikTok นะคะท่านผู้ชมเนาะมาเจอกันนะคะในวันนี้ พอดีมารำให้แม่ดูนะคะก็ ให้แนวทางนะคะ เลขหวยลาวฮานอยนะคะเนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ รับชมเป็น แนวทางนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ก็น้องอุ๋งอิงก็จะเดินทางมานะคะแล้วก็ผู้คนนะคะ ก็เดินทางมาณตอนนี้นะคะยัง เอ่อเยอะอยู่นะคะ อ่าพอถึงเวลานั้นก็จะเยอะอีกนะคะแน่นนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพิ่งมาฮอดบ่ <laughs> กำลังมาฮอดบ่ค่ะ โอ้ ยูทูบเบอร์นะคะหลายช่องมากๆเลยนะคะมา มาเจอกันนะคะที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ ค่ะ
นี่ละร้านนี้ละ
อ๋อปากินข้าวปุ้นนะคะนี่เนาะ
แม่นค่ะไปกินลูกหลานไปกิน
ร้านข้าวปุ้นวันนี้วันนี้ทำแจกนะคะตรงไหนเนาะฝั่งนู้นเนาะ
มันมีโรงทานให้จะกินเลย
อ๋อค่ะวันนี้วันนี้ทำทำแจกใช่ไหมคะเป็นโรงทาน
ค่ะ แม่นจะเป็นโรงทานให้
ใครมาก็ได้กินใช่ไหมคะ
ไผมาก็ได้กินค่ะไผมาหาแม่นี่ก็ได้อิ่มท้องกันเนาะค่ะเนาะ
จ้าจากแม่ค้านะคะที่ที่อยู่มองนี่นะคะมาผู้ใดมาก็มากินเอาเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ร้านกาแฟนี่แหละค่ะ
ค่ะร้านกาแฟเขาตรงนี้นะคะทำโรงทานเลี้ยงนะคะขนมจีนนะคะเดี๋ยวแอดมิน
ค่ะเฮ็ดสุเดือนตัวเฮ็ดสุเดือน
จ้าเฮสเดือนนะคะเดี๋ยวแอดมินไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวหมดก่อน
ลึกๆค่ะเนื้อที่มันมีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะเข้าไปเลยค่ะด้านในเข้าไปเลยค่ะด้านในสุดๆเข้าไปได้นะคะเอาไปได้นะคะเพราะว่าหมอลำขึ้นมาเพื่อจะมา
น้องน้ององอิงมาบ่ายสองนะครับ
เวทีมันจะไปจัดตรงนู้นค่ะรถมันจะตรงนู้นอยู่ตรง เลยซาเล้งไปนั่นแหละค่ะเลยเลยรถคันนั้นไปนะคะขอความร่วมมือนะคะเพราะว่าคนมันเยอะคนมันเยอะมากนะคะวันนี้ขอความร่วมมือกันทุกคนนะคะขยับเอากันได้นะคะคุณขอขอบคุณทุกคนนะคะแม่ค้าแม่ขายก็เข้าไปได้ทุกคนนะคะเราไม่ได้เก็บค่าที่ค่าทางทุกคนขอความร่วมมือหน่อยนะครับ
เจอไหมยังเนาะ เจ้ามาแก้บนมาจ้ะ
ครับ
มาแก้บนก็เลย ล่ำและกะฟ้อนให้แม่ฮันนี่เบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นมาแก้บนด้วยครับพี่น้อง
อ๋อมาแก้บนก็เจ้าจีบเท่าไหร่คะ
ได้นะคะหยิบ
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อโอ้แต่ว่ามาแก้บน
ขึ้นนะคะบอกได้นะคะว่าทางนี้มันมันวิ่งหลายอย่างนะคะ ด้านนี้นะคะ หยิบเลยจ้ะแม่หยิบเลยค่ะอยากขายหยิบเลยจ้า
อ่อนงามเนาะ อ่อนกับอ่อน
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ท่านนะครับว่าแก้บนเรื่องอะไรนะครับผม ในโอกาสอะไรนะ
โอ้ยยังมาจบ
ท่านได้แล้วอะ
วันนี้พี่สาวแม่ฮันนี่ก็จะมาใช่ไหมครับ พี่สาวใหญ่ ว้าว อ่าจบแล้วนะครับจบเพลงแล้วนะฮะเรามาสัมภาษณ์กันนะครับผม
แล้วนะคะ
เรามาสัมภาษณ์กันนะครับว่า เพื่อนแก้บนเรื่องอะไรเนาะ